ยกบ้าน ดีดบ้าน นี่คือสุดยอดช่างยกบ้าน ดีดบ้าน เบอร์หนึ่งของประเทศไทย ถ้าท่านเลือกเรา ท่านต้องยอมรับการทำงานของพวกเรา เราขอท้าทั้งประเทศ ว่าเราคือสุดยอดช่างยกบ้าน ดีดบ้าน เบอร์หนึ่ง ยกบ้าน ดีดบ้าน เราขอท้าทั้งประเทศ ยกบ้าน ดีดบ้าน เราขอท้าทั้งประเทศ ความดีงามยิ่งทำเท่าไร ยิ่งสุขใจที่ช่วยคนให้ทุกข์ร้อนคลาย ร่วมมือร่วมใจ